ตัวไม่ใหญ่ โอ้ย กระบอกหลุดมือ <laughs> นึกว่าไม่โดนไปแล้ว <laughs> กระบอกหลุดมือ โดน โดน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  โดนโดนโดน ปลาอะไรวะนี่ น็อก นะครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เหมาะกับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและคนโลกสวย ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำแก่เด็ก ส่วนคนโลกสวยควรกดออกจากวิดีโอนี้ เพราะนี่คือวิถีของการหาปลา ต้อม ฟิชออน
น้ำท่วมเรานะหมายเรานะครับ ปกติเดินเข้าช่องนี้ได้ อุ้ย อุ้ยดู น้ำท่วม ถึงตรงนี้เลยจาก 3-4 ครั้งก่อนที่มาครับผม แล้วจะเดินเข้าช่องนี้ อุ้ยมีปลาช่อนด้วยเนี่ย ไปเลย เดี๋ยวว่าจะถางทางใหม่เข้าช่องนี้ไม่จะได้หรอ ถ้าจะเดินตรงนี้ลึกมากเลยน้ำ งานหยาบแล้วครับ เปิดทางใหม่ก่อน นี่แหละตรงดิ่งเสร็จต้นนี้เลย ไปเราบุกบุก นี่มีของแมคานิกเราอยู่ บ่ยากบ่ยาก ฝนก็จะมาแล้ว บอกว่าถางทางเสร็จฝนตก ทางเดิมนะฮะ นี่มันต้องลุยไปข้างคลองน้ำมันขึ้นสูงอันนี้ถางทางใหม่เข้ามา นี่จากตรงนู้นเริ่มต้นเล็งมาหาต้นนี้ มาทะลุทางเดิมแล้วนะฮะ โอ้ ทะลุโอ๊ย มดก็เยอะ ไม่รู้มดรู้ตัวอะไรกัดบ้างเนี่ย นี่ฮะหมาย ถ้าไม่ถางก็ไม่ได้เข้ามานะครับผมอุ้ยฟ้าร้อง ไปเดี๋ยวดูสภาพอากาศนะตอนนี้เราได้ทางเข้าแล้ว เพราะทางเดิมน้ำมันสูงครับ ไปพักเหนื่อยนะ กระเป๋าก็ยังไม่เข้ามาอยู่ข้างในอยู่ข้างนอก นี่เป้าหมายเราคือต้นนี้ต้นเดิม น้ำมันขึ้นสูงนะ สู้ๆน้ำ ขึ้นสูงกว่าเดิมฮะ หมายประจำเรา จากวันแรกๆที่เรามาอุ้ยนั่นปลาอะไรปลาอะไร ปลาอะไรปลาอะไร เห็นแต่สันหลังเห็นแต่สันหลัง ปลาอะไรปลาอะไร ปลาอะไร เห็นแต่สันหลัง ปลาอะไรปลาอะไร ปลาช่อนหรือเปล่า ที่ปลาช่อนอยู่ตรงนี้ครับ ไปไหนละ ไปไหนละ ก็ตอนนี้ขึ้นมาบนหมายแล้วนะครับผมนี่ผูกเปละ ห้อยสัมภาระของทุกอย่างแล้วนะครับผม หมายนี้เป็นหมายที่เราถางไว้นะครับผม เข้ามารอบนี้รอบที่4ที่5แล้วนะครับผม
ให้ติดตามสถานการณ์นะคะเฝ้าระวังเตรียมความพร้อมนะคะเนื่องจากว่า ระดับน้ำแม่น้ำมูลสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้ระดับแม่น้ำมูลสูงขึ้นนะคะด้วยความห่วงใยจากเทศบาลเมืองโคราชนะคะขอ
โดน โดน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  โดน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  โดนโดนโดน โดนกี่ตัว โดนโดน ปล่อยพันก่อนเลย นี่พันอยู่ตรงนี้ เห็นแต่ลายๆครับ ออกจากพุ่ม สับเลย ลายสีขาวๆอยู่นะฮะ ไม่รู้ว่าใช้คอกหรือเปล่านะ แต่แรกเมื่อกี้เห็นอยู่ตรงนี้ไวๆ อยู่นี่อยู่นี่ ดิ้นอยู่นี่ ดิ้นอยู่นี่ นี่ฟองอยู่ตรงนี้ ใส่100 ปอนด์นะฮะ ในลังครับ อยากพันไปครับ อาจจะได้ผูกไว้ก่อนนะฮะ นติกครับผมตามมาสมทบอยู่ต้นนู้นนติกสับไปรอบนึงอาจจะโดไม่โดนนะฮะ อันนี้ปลามันกำลังจับคู่นะฮะช่วงนี้พอเราถางป่าปลาชะโดมาเล่นปลานิลไม่เข้าเลยนะครับวันนี้ เห็นชะโดสับอย่างเดียวนะครับผมคุยกับนาติกไว้ครับ ไม่งั้นปลานิลเราไม่เข้าแน่นอน นาติกจะสับแล้ว โดน โดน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 โอ้วิ่งนะครับนุ่น เอาปลานิลเหรอ โอ้เขาคือหมานปลานิลนะเอ้ยติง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  นึกว่าจะยิงชะโดเห็นบอกชะโดเข้า ติ๊กหมานปลานินนะวันนี้ เนี่ยวันคัลเลอร์ไม่มาปลานินเข้า ต้นนั้น ทั้งนินทั้งชะโดเลย นี่ฮะสติ๊ก ปกติผมยิงนินไม่เคยได้สาวขึ้นนะฮะพันอย่างเดียว ปล่อยพันเลยฮะ ค่อยลงเอาน้ำไม่ลึกมาก อ๋อมัน นาติ๊กสับแล้ว อ๋อหมาน นู่นนะ เปิดกล้องไม่ทันนะจังหวะสับ โอ้ปลานินนะ ไซส์สวยนะ <coughs> ฝีมือ ติ๊ก4แต้มมานะอยู่นี่2ก็ไปเก็บ อยู่ริมมูลมาอีก2นะ แน่นอนจริงๆเลย ไม่เห็นตัวเดียววะ ตัวไม่ใหญ่ โอ้อุ้ยเชี่ยกระบอกหลุดมือ นึกว่าไม่โดนไปแล้ว กระบอกหลุดมือ กระบอกหลุดมือ นึกว่าไม่โดนไปแล้ว กระบอกหลุดมือ มันอยู่ใต้ๆนู่นนะ นู่นไปนู่นแล้ว สุดนู่นเลย นู่น หมดหลอดเลยไปนู่นแล้ว นึกว่าไม่โดนก็เลยไม่ได้จับแน่น นึกว่าไม่โดนไงมันอยู่ใต้ติดพื้นเลย แต่ว่ามันหันหน้าให้ไงก็เลยมีระยะเผื่อสูงต่ำไง นึกว่าปืนออกซ้าย นู่น วิ่งไปสุดกระบอกเลยครับ ปลาชะโดล่องลึกๆเลยฮะ ดอก กระบอกร่วงไปแล้วอ่ะผูกไว้ก่อน แต่ปลานู่น ไม่ได้ผูกล่วงไว้ก่อน <laughs> หมดหลอด นู่นปลาวิ่งไปถึงนู่นเนี่ย อ่ะ เล็กใหญ่นับหนึ่งฮะ โดนไหม เอ้ย โดนเปล่าทำไมสายนิ่ง ปลานิล โอ้ไม่โดนว่ะ ล่องมาสองตัวลึกๆเลย ใสสวยด้วย สับอีกรอบแล้วนะฮะ ปลาอะไร ปลานิลเหรอ โดนไหม ติด ปลานิลหรือปลาโด เออทำไมปลานิลเข้าฝั่งนั้นดีจังเลยวะเนี่ย น้ำท่วมป่าทางนู้นนะ ร่องเก่ามันอยู่ทางนู้นแต่ก่อนมันร่องดีทางนู้น คัลเลอร์ไม่มาปลานิลเข้าครับ <laughs> ต่อกันต่อฮะเชิญ น็อก <laughs> เอาปลานิลเล็กด้วย นึกว่าปลาไอ้ กระสูบ แล้วมันตัวใหญ่ๆไม่โดนวะเนี่ย แต่ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยน็อก โอ้ย นึกว่ากระสูบตอนแรกเห็นแต่สันหลัง จ้าตัวใหญ่ไม่โดน ตัวเล็กเข้าจุดน็อก อันนี้เปลี่ยนยางใหม่เนี่ย ตอนแรกนั้นใส่ยางแข็งเนี่ยตอนนี้สับปลาตัวใหญ่ ชอบข้ามนะครับ ยางแข็ง โอ้ย ติดติด ติด ระยะเดียวกับตัวที่สับตัวใหญ่ตัวใหญ่สับตรงช่องนี้ ทีนี้ตัวเล็ก เล็กใหญ่นับหนึ่งตัว ไม่แน่เรามองไกลๆว่าตัวเล็กขึ้นมาอาจจะพอมีไซส์ก็ได้ มองว่ามันสูงอะมุมที่เรายิง เฮ้ยมีไซส์อยู่ปลาเกลือ <laughs> ไซส์ปลาเกลือ ไม่ใช่ไซส์ปลาใหญ่นะ นี่ เอาจุดน็อก เอาเล็กใหญ่นับหนึ่งครับมันหมาน เก็บหมดละนี่เข้านี่ แต่ดึงมามันฉีกเนี่ย อ่ะลุยกันต่อครับ โอ้เงียบแล้วนะครับ พอแดดหมดก็เริ่มเงียบอ่ะเดี๋ยวผมว่าจะลงเอาปลานะครับผมผูกไว้ประมาณ3 ชั่วโมงกว่านะครับผม น่าจะน็อกจนซีดแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะ4 โมงนะฮะเดี๋ยวต้องออกไปก่อนจะค่ำนะเพราะต้องไปรับเด็กจากโรงเรียนนะฮะมาเดี๋ยวลง เก็บของฮะเดี๋ยวลงไปเอาปลากันข้างล่างครับ ว้าวขออนุญาตเก็บของกันครับ ป้า โอ้โห เสื้อผ้ากำลังแห้งเปียกอีกแล้ว นี่ฮะโยนกระบอกมานี่ สับตรงนี้วิ่งทะลุเข้ามานี่ แถวๆนี้แหละ เดี๋ยวค่อยไล่เชือกฮะ ค่อยไล่เชือกค่อยไล่เชือกสับตรงช่องนี้ ปลามุดย้อนเข้าไปในพุ่มนู้น ตามเชือกครับง่ายสุดครับ แสดงว่าเอาลูกดอกไปด้วย นี่ ย้อนไปนี่ละนะ มุดเข้านี่ มาทะลุนี่ละ5 เมตรกว่า ไม่ได้ล้างด้วยนะสายมันเล็กครับ ใส่มาน็อกอยู่ตรงนี้แล้วมั้ง นี่ เข้ากลางหลังเลย นี่ฮะ ดีดามานะจ๊ะ ปลากำลังเกี่ยวกันนะสีเหมือนปลาคอกเลยนะแต่ไม่เห็นคอกนะ นี่ฮะ โอ้โห ล่ามไว้3 ชั่วโมงน็อกนะฮะ นู้นจากข้างบน มุดทะลุป่ามานี่ฮะ ลุ้นให้โดน2 ตัวนะปลามันเกี่ยวกันอยู่นะฮะ จะโดนตัวเดียวฮะแต่หลักๆก็เน้นตัวใหญ่นี่แหละ เอา มันหมานครับ แจ๋ว โน่น <laughs> อ่ะเดี๋ยวร้อย เหลืออีกตัวหนึ่งฮะตัวหนึ่งที่กระบอกหลุดครับนู่นวิ่งทะลุไปนู่นเลย อ่ะเดี๋ยวร้อยปากปลากันครับเราลวดมาอยู่ แจ๋ว หนังชีวิตกระบอกหลุดนู่นเนี่ยกระบอกหลุดอยู่นี่สับอยู่ตรงนี้ หมดสายเลยตัวนี้ ตัวนี้หนังชีวิตเลย ไม่ใช่ขาดแล้วป่ะ เฮ้ย ขาดว่ะ เฮีย เออ ใช่ ขาดครับอู้ยังเสียดาย ว่าอยู่ บอกหลุดมือฮะ ว่าอยู่ทำไมนิ่งๆใช่วิ่งไปตรงนู้นเลย กูไม่รู้จะหาสายเจอหรือเปล่า สรุปขาดนะครับ มันหลุดมือครับมันสีพวกต้นอันนี้ฮะ ต้นไมยราบนี่แหละคม เดี๋ยวปลดสายให้นัตติ๊กก่อน ใส่จะได้แต้มเดียวตามดูตัวนั้น เดี๋ยวปลดลูกดอกให้นัตติ๊กก่อนนะ เสียดายตัวนั้น โดนอีหยังโอ้ยต่อเต็มๆต่อออดต่อโอ้ยเกาะเถาวัลย์
หนึ่งไปเลยฮะ
ครับ
อ้าว
นึกว่าวิ่งไปนู่นเลยดิ
ใช่มันวิ่งไปพันนู้นมันสุดหลอดเลย ขาดไปแล้ว
สาย
นี่ไงสายที่ขาด
พอได้ลุ้นอยู่
นี่ไงสายที่ขาด ตอนนี้เราเห็น สายที่ขาดแล้วนะ ดีตัวนี้มันเป็นสีสะท้อน มุดไปไหน มุดไปไหน
นี่น่าจะ
ฮะ
ท้ายหรือเปล่า
อะไรนะ
นี่น่าจะท้ายสายหรือเปล่า
ไม่รู้สิ
ปลายสายมันไปนู่นน่ะ
ฮะ
หรือว่าปลายสายอยู่นี่บ่
สงสัย อะไรทำไมเหมือนปลาดิ้นไปนู่นหรือมันตอนมันขาดปุ๊บแล้วมัน เด้งไปนู่นเหรอ
น่าจะเด้งไปนู่นครับ
แล้วขาดปะ
ไม่แน่ใจ
แสดงว่ามันดึงลูกดอกมาแล้วลูกดอกเกี่ยวตรงนี้เนี่ย เกี่ยวในพุ่มนี้หรือเปล่ากลับหาไอ้นี้
นี่ย้อน
ตรงลูกดอกจริงด้วย ส่วนปลาขาดไปแล้ว ปลาน่าจะอยู่ตรงกลาง ใช่ไหมคิดว่า
ไม่พี่ต้อมดึงขึ้นสุดยังเมื่อกี้ตอนนั้น
สุดแล้ว
อ๋อสุดแล้วบอก
สุดแล้วตรงนี้น่าจะวิ่งไปหาตรงลูกดอกติด อันนี้มันร้อยไปเป็นเชือกคู่กันไปไงแล้วมันขาดนี่ไง นี่ไงตรงนี้ขาดนะ
หรือว่าถ้าเกิดปลายสายอยู่ตรงนู้นเลยก็ได้ลุ้นเลย
อันนี้เป็นตรงลูกดอกเนี่ยตรงเนี้ย
ไม่ได้ลูกดียังได้ลูกดอก
เอา ลูกดอกอยู่นี่ เรียบร้อย คิดว่าจะอยู่ไหม <laughs> ไม่อยู่แล้วเนาะ
ผมไม่รู้ดิถ้าเกิดสายอยู่ปลาก็อยู่
มันน่าจะขาดแบบว่ามันคล้องเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ขาดตรงปลานั่นแหละ
แต่พี่ต้อมเตะสายขึ้นสุดแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ เรียบร้อยได้ตัวเดียว แต่ไอตัวแรกเนี่ย ลุ้นซ้อนสองนะ <laughs> ปลามันกำลังเกี่ยวกันอยู่อย่างนี้ แต่ว่าไม่เต็มหรอกว่าแต่เน้นก็คือตัวใหญ่ ก็ยังดีที่โดนตัวใหญ่ ของนติ๊กหมานกี่แต้ม3อ่ะ
สามแต้มครับ
ตอนนี้ค่อยไปดูผลงานรวมที่รถนะครับผมเดี๋ยวเก็บของก่อน
ห้อยตรงนี้ก็ได้
ฮะ
ห้อยนี่เลย
เดี๋ยวปลดก่อน ปลาชะโดฟันมันคม
เบ
ลายซีด พวกนี้
นี่ต้องมีสามบัว
เอา โอ้สายแบก ตาคนแบกกุ้ง เสียดายตัวเล็กขาดเนื้อ อ่ะเราเจอกันข้างนอก
กระเป๋ามาก็ได้
ฮะ
ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่สะพายเอง ลำบากน่องเฉยๆได้อยู่
เสียงหมาละ เสียงอย่างนี้ไม่ใช่เสียงหมาละ ไม่ใช่เสียงหมาละ ตีปากหมาไหมเรา <laughs> อ้าวหมานไหมครับนะสวัสดีครับ
ได้ยักตัว
ได้เด้ ขาดตัวหนึ่งผูกไว้ นึกว่าได้2 แต้ม 1-1 แล้ว ขาดเสยตัวที่2แต่ว่าตัวเล็กตัวที่ขาดประมาณไซส์2 โลกว่านี่แหละ
โอ้ยไล่ตำไทยปานนี้กันยังถือยิ่งเขาเนาะ
เว้ย
ไล่บ่เหนียวไล่บ่เหนียว
ลอยออกจาก พุ่มมากระสับเลยแหละ คอกไม่คอกไม่รู้แล้วฮะ ไม่เห็นคอกกระสับเลยแหละดูนะ เฮ้ย
ไล่ไม่เหนียว
อ่ะถือกล้องให้หน่อย ก็อันนี้ผลงานนะครับผมช่างนะ
อ่ะเปิดไว้แล้วเหรอ
เดี๋ยวดูผลงานของนาติกนาติกหมานมากครับมัน
5 แต้มของติ๊ก
เยอะ อันนี้ผลงานของนาติกเนี่ย หมายข้างในนะ แล้วก็มีน้องไปเก็บอยู่ข้างมูลได้อีก2 ตัวใช่ไหม
ข้างบนอีกสองตัว
อันนี้ไซโบ
ของผมขาดตัวนึงเนาะเสียดายนี่ สวยๆแล้วต้นหมานไหม
ไม่
ไม่อันนี้อีกตัวนึงของผมนะตัวนี้น่าจะเป็นโทฟี่ ยิงน็อกเลยตัวนี้
โอ้
โทฟี่
เอา
ทอฟฟี่
เอามาหยัง
ตัวเริ่มประมาณเนี้ยยิงไม่โดนแต่ตัวน้อยๆยิงน็อก
เอามาหยัง
ทอฟฟี่
เอาตอนแรกนึกว่ากระสูบ
เอามาให้ต้นกิน
เดี๋ยวขอช่างชะโดก่อนนะ ไม่ใช่แต่ช่างเราเปียกน้ำแล้วบ่
ก็ตัวพอกันกับที่ผมได้นะ
มันไม่หนักหรอกปลาช่วงนี้มัน
น่าจะ 3โลกว่า
ปลามันเบาปลามันบ่ค่อยกินข้าวกินน้ำ
จับคู่ เอา
พัง
ได้แล้ว มันจุ่มน้ำไปได้วันนั้น อ่ะเป็นกิโลนะ00ขออนุญาตช่างพร้อมลวดนี้นี่แหละ ให้ทาย
หนักลวด
37
4
42
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาช่วงนี้มันใหญ่แต่ตัวแต่น้ำหนักมันไม่ค่อยกินอ่ะ
36
3.6 กิโลครับผม
โอ้ยติ๊กเกือบถูก
เกือบโดนมันเท่าๆ
เออ ใช่
เออ
กัน
ใช่มันดูใหญ่ 3.67 นะครับผมเกือบ 3.7 กิโล
ใหญ่ใหญ่จริงดูใหญ่
ใช่ช่วงนี้ปลามันจับคู่ไม่ค่อยกินอาหารอะ มันก็เลยน้ำไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ แต่นี่ดราม่านะครับผมตัวนี้ออกจากพุ่มมาเห็นลายก็สับเลย
ตอนนี้ปลาเข้าคู่ปลาเข้าคู่
ลาย ปลาจับคู่ ลายจะคล้ายๆกันกับปลาคอก ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่เคยสับกับคัลเลอร์นะครับผม ที่ตอนนั้นมันกำลังเกี่ยวกัน แต่ตอนนั้นอ่ะสีมันเข้มกว่านี้อีกตัวเล็กอ่ะสีขาว เหมือนปลาคอกแต่ไม่มีคอก สับ ก็แล้วแต่นะครับผมพิจารณาเอาอยากสับก็สับไม่ได้มีออกไม่มีใครออกกฎนะฮะเนาะ
ขึ้นมายิงหมดช่วงนี้
ใช่แล้วแต่ครับแล้วแต่
มันไม่ได้มีคอกเนอะเออ
บางคน
ข้อก็ยิง
แล้วแต่เราจะยิงไม่ยิงนะครับผมมันไม่ได้มีกฎอะไรเป็นกฎบังคับนะครับผมแล้วแต่ของเราอยู่ที่เรา
เราก็ยิง อยู่ที่เรา
แต่ตรงเนี้ยไม่ต้องห่วงครับปลาไม่สูญพันธุ์เยอะครับผมโอเคครับเดี๋ยว มันถึงเวลาจะไปรับเด็กจากโรงเรียนแล้วนะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าอันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ อ่ะเราไม่ไปมูลต่อเหรอ
ไปสิ นี่น้องก็รอไปหมุน
เพิ่นบ่ไปแล้วเด้เพิ่นอิ่มแล้วเด้
อ๋ออันนั้นเขาสบายใจแล้ว
เดี๋ยวนี้ ผมจะเสียสละตัวใหญ่สุดให้ต้น
กระสอบกระสอบ
เอาเมื่อวานนี้ก็ให้ทั้งสองตัวเด้
เออ
เอาอีกนี่สองตัวนี่
เอา
เอาปลา
แบ่งๆกันไปกิน
ครับเอาปลาหมุนเอาไปกิน
เดี๋ยว อ่ะ นาติ๊กก็แบ่งนะครับ
โอ้ขอบคุณครับ
คนแห้วแต่มีปลากินทุกวันเลยเนี่ย
ถือมายังฝืน
บ่เคยพ้อปลาจักเทื่อมื้อหน้าสิถือมาแต่กระสอบดอก
เออ เออปืนมาลองถือมา
ไม่ ต้อง เอาไอ้ชุดมาเตรียมดำปลาให้เพื่อนก็พอละ
ใช่
เอาคือบ่เอานั่นมานำ
อะไร
ไหนเรา
ป่านนี้สิไปม่วนให้เอาล่มชูชีพมานำก็ยังว่าไปม่วน
ลืมเลยสิ ยิงให้มันได้ก่อนเถอะ
<laughs>
ไปเดี๋ยวเจอกันที่มูลเผื่อได้แต้มเพิ่ม